หวอดแจ๊บนักสืบ
สุดยอดมาก
โอ้ทุกคนมันเป็นคนดีอีกแหละ น้องแพทนี่ไปกับว่านทุกตาเลยแบบสองสาว เก้าสองเก้าหนึ่งอุ้ย <laughs> ก็มันจะซ่อมออกซิเจน
ศพตรงไหนเหรอ
ศพอยู่เม็ดเบ
ไอ้ไฟแจ๊บ
ฮะ
ไอ้ไฟเดินมาจากล่างขวา
เออไม่ตอนแรกกูอยู่ไอ้ห้องน้ำมันเพราะว่ากูดูแอดมินอยู่แล้วมันเหมือนหายไปคนหนึ่ง
อ๋อกูก็เดินมาจากล่างขวามันอาจจะไม่เห็น
ไฟเห็นไฟเห็นคนหายไปคนหนึ่งไฟเลยไปดูตรงห้องไฟแล้วมันไม่มี
มันมีดิมีไอ้อันนอนตายอยู่
โอ้แต่เมื่อกี้นี่
ไม่เพราะมันไปดูหน้าห้อง
กับว่านน่ากลัวมากกลัว double kill จัดๆเลย
ไม่
อุ้ยไม่เราเดินด้วยกันอยู่แล้ว สองสาว
แต่เดิน
เคยได้เล่นเกมกับ
ประกบกันเป็นคู่เลยนะ
ใช่ไหมเออ
เออปาเต้เดินมา
ถ้าแจ๊บอยู่ขวาล่างก็
ซ้ายล่าง
ไม่ใครดูกล้อง
นานแล้วพี่ตั้งแต่เริ่มเลย
ใครดูกล้องใครดูกล้อง
ผมผม
ไม่ต้องเห็นผมดิ
ผมกับพี่กิ๊ฟ
เออพี่ดู
ผมอยู่แอดมินแบบไปแป๊บเดียวอ่ะ เพราะผมเห็นคน
ปาเต้ปาเต้ไปปาเต้ไปปาเต้เดินมาจากซ้าย
แต่เดินเดินเดินสวนกับไฟมาแล้วเดินไปห้องไฟเจอศพ
แต่แต่
แล้วพี่กิ๊ฟพยายามที่จะทำให้ผมหลอนที่ผมงงมาก
จริงค่ะพี่ปาเต้
ไม่มีใครสงสัยเลยว่าทำไมแทนนี่ไม่สืบเลยเกมนี้
แทนนี่
เออทำไมแทนนี่เงียบอ่ะ
แต่คือแบบผมสงสัยไฟมากเพราะตะกี้ผมเดินผ่านแจ๊บ
เดินผ่านไอ้แจ๊บแล้วทำไมสงสัย
คิดว่าไฟมาจากซ้ายล่างแน่ๆเลย
ไม่ผมอยู่ตอนแรกเลยต้องต้องถามคนดูกล้องว่าผมอยู่แอดมินตอนแรกเลยเว้ย
ไฟเป็นคนมาคนสุดท้าย
ว่าคนดูกล้องหัวกับไอ้ไฟ
ผมดูกล้อง
เออไฟอย่ามาอย่ามาหลอกกัน
เชื่อโอ้โหคนเชื่อแทนนี่เยอะอะ
ในพี่สกี
หลังปัดเซนที่ด้วยไฟอาจจะวินวอล์กไป
สกี้เหมือนกัน
คือ เฮ้ยแพทมาแล้วเมื่อกี้ว่านว่าว่านจะตามหาแพทอยู่ แพทแบบเดินกับว่านตลอดน่ารักมาก ถ้าแพทไม่ได้เป็นนะแต่แพทไม่ได้เป็นอยู่แล้วตาไหนแพทเป็นนี่ว่านแตกแน่ๆอุ้ยไฟดับคือไอ้แจ๊บอะเมื่อกี้ตอนตอนที่ ซ่อมออกซิเจนอะคืออาว่านเห็นว่าอ่ะโอเคข้างในอะมีพี่เจมส์ซ่อมอยู่ แล้วทำไมไอ้แจ๊บมันถึงแบบเดินลงมาข้างล่างวะมันไม่เดินขึ้นข้างบนวะ งงจัด คือ Impostor กินเจ ไอ้จะเป็นไอ้จะเป็นไอ้จะเป็นใช่ไหม อุ้ยตกใจอุ้ย quest จะเสร็จแล้ว
ไม่แจ๊บเดินแปลก
ใช่ไหม
จริงจริงจริงค่ะคุณพี่
ไม่ผมเป็นคนแก้ไฟเมื่อกี้แล้วผมทำ quest หรือผมเลย quest หนึ่งอะตอนเนี้ย
ว่านว่าแจ๊บอะเดินแปลกคือไอ้ตรงซ่อมออกซิเจนใช่ไหมคือห้องซ่อมข้างล่างอะพี่เจมอะซ่อมอยู่ใช่ป่ะอ่ะแล้วแจ๊บมันเดินออกมาแต่มันเดินลงข้างล่างครับผมมันไม่เดินขึ้นไปข้างบน
จริงหนูเชื่อหนูเชื่อทั้งใจ
สิ่งที่ว่าพูดมามีเหตุผลครับ
ผมเห็นแจ๊บแบบกดรหัสมอสอะไรก็ใช้เวลาแบบสมเหตุสมผลนะ
ไหนแจ๊บพูดอะไรหน่อยสิ
แจ๊บกดรหัสมอสแล้วก็ไอ้กดกดเลขกันหนึ่งถึงสิบ
ล่าสุดพี่กิฟทำขวาล่างผมยืนยันพี่กิฟได้
โอเคงั้นพี่พูดแพท
แจ๊บไม่น่าเป็นนะผมว่า
พี่เอฟก็ไม่ได้เป็นแต่แจ๊บเนี่ยใช่เลยเพราะว่า
เอฟไม่แน่เอฟแกล้งสแกน
ไม่ไม่
ไม่ได้เป็น
พี เอฟ
สแกนเหรอ
ไม่ใช่ พี เอฟ ไม่ใช่ พี เอฟ
เพราะว่าไอออกซิเจนล่าสุดอะพีเอฟเดินไปทางขวาตั้งนานแล้วไม่กด
ไม่คือกดผิดไปรอบนึงรหัสอะ
ใครวะเนี่ย
ไม่แต่
ไม่น่าแจ๊บไม่น่าเป็นหรอก
ใช่ใช่
แจ๊บบอกว่าเหลือเป็น
จริง
ไม่ได้เป็นจริง
แจ๊บไม่น่าเป็นแจ๊บ
ว่าไม่ได้เป็น
เดี๋ยวแจ๊บไม่ได้เป็น
ว่านเปิดเลยเหรอ
หนูอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่พี่พูดแพท
อันนี้กด skip จริงๆนะ
บ๊ายบายน้องแจ๊บ ว่านว่าห้องซ่อมไฟอ่ะมีศพ เดินให้พี่ปาเต้กลัวดีกว่า พี่ปาเต้เป็น What the fuck
ดูกล้องนะ
โดนรับน้องทุกคน
เต้ออกซ้าย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆแต่คือ
ไอแทนไปเนี่ยฟังจากเสียงคือไอแทนเป็นแล้วเนี่ยรู้แล้ว
โอ้โหแล้วพี่กิฟต์พี่กิฟต์โคตรรั่วเลย
ความสั่นนะขึ้นของขึ้นขึ้นเสียงสั่นประมาณเนี้ยใช่เลยแทน
แต่ได้โหวตใคร
เราเอ้ากูก็โหวตแทนที่สิโหวตมึงมั้งเพื่อน
เอ้า ไม่ผมว่าพี่กิฟต์ว่ะจริงๆฟังก่อน
พี่กิฟต์ไม่ได้เป็นพี่กิฟต์จริง
เอาเอาง่ายๆนะคือฟัง sense ผมก่อนทุกคนคืออย่าฟังเสียงสั่น ไม่เกี่ยว
โอเคโอเค
ตอนแรกอะว่ากะว่าแบบว่ากะว่าว่านจะแบบอยู่บนท่อแกล้งพี่ปาเต้อะคือพี่ปาเต้โดดจริง
เอาแก้แค้นเป็นพี่กิฟต์แล้วกัน
เฮ้ยทันนี่ไปก่อนว่ะทุกคน
พี่มีสแกนอีกอันหนึ่งนะพี่สแกนไปแล้วเสร็จแต่สแกนอีกอันมีอยู่
พี่พี่
พี่กิฟต์ทำทันนี่แตกเฉย Emergency
ไม่จบ
พี่ยังไม่เสร็จพี่ยังไม่เสร็จพี่เหลืออีกสอง quest พี่เหลืออีกสอง quest
พี่เหลือกี่ quest นะ
สอง quest ด้านโอทวนหนึ่งกับด้านขวาล่าง
พี่กิฟพี่พี่ว่าใครเป็นถ้างั้นอ่ะ
พี่ว่าพี่ว่าเองกันแหละปะเต้
อยากรู้ว่าพี่ปาเต้จะเล่นยังไงโหสองคนนี้เขาก็ไม่แยกกันเลยดิแพทกับพี่กิฟอะ เอ้ยโอ้โหแพทเดินไปก่อนอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยปรากฏปรากฏ reactor ดีวะ
โอ้ดูมาก
ดูเวลาปกติเวลาไม่จะขึ้นมาเว้ยนะขอโทษขอโทษ
ทำไมไม่มีใครมาสอน reactor
ไม่แล้วคือว่านอะแบบเดินกับพี่ปาเต้ใช่ไหมแล้วว่านก็แกล้งแบบว่าจะทำท่าลงท่อแต่คือว่าลงไม่ได้ไงแต่พี่ปาเต้ลงจริงอะคือแบบ แล้วก็โดดมาฆ่ามันเลยอะ เจอคนจริง
ว่านพี่ขอโทษ